ไม่ให้เธอรู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
คะ
ชื่อน้องอะไรฮะ
ชื่อออยค่ะ
น้องออย
อันนี้ โต๊ะพี่บิลลี่ในทวิตทุกวันเลยนะ <laughs> อันนี้เตรียม
เขาไหน เขาไหน
มาขอเลยนะเนี่ย
account ไหน account ไหนอวดพี่เขาหน่อย account ไหนใช้
ค่ะ
เขาไหน
account ไหน
อ่ะไม่บอก
นี่
อ้าว
เขาไม่บอกด้วยอ่ะคุณบิลลี่
ไม่บอกด้วยอ่ะเขาไหนอ่ะ
อ่ะ
ให้จีบหนึ่งมุกส่งมา
หา คิดไม่ออก
คิดว่าโอ้แค่นี้ก็เขินแล้วฮะ
เฮ้ย
เนี่ย
พี่อีกว่า
ผมภูมิใจในตัวคุณนะ
ผมภูมิใจมาก
เป็นไง
น้องเคยบอกว่าคิดไม่ออกแต่คิดถึงตลอดนะ
เฮ้ย
ช่วย
ผมภูมิใจในตัวคุณ
อันนี้มีดหรือคำคมครับเนี่ย
ภูมิใจมาก
บาดออกหมดแล้ว
บาดมาสองอันแล้ว
ดีค่ะ
แล้วได้ไปกรุงเทพบ้างไหมไปไหมเป็นคนกรุงเทพ
ค่ะ เป็นคนที่นี่ค่ะ เดี๋ยว
เป็นคนที่เชียงใหม่
ใช่
ได้ไปบ้างไหม
ค่ะ
กรุงเทพบ้างแบบ ไปใช่ไหม
ถ้ามีเดี๋ยวก็จะบินไปหา
โอเค
อ่า
แต่ว่าถ้าพวกพี่มาต้องมาเชียร์พวกพี่ด้วยนะ
ได้
พวกพี่มาเชียงใหม่เดี๋ยวมาอีกแน่นอน
โอเค ได้ค่ะ
เราไว้เจอกันอีกนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ